สวัสดีครับ ผมนายมโนเชาว์ สุขใจ นักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีบัณฑิตคอมพิวเตอร์ แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี วันนี้จะมาขอนำเสนอเกี่ยวกับการฝึกงาน ในระบบเครือข่าย ภายในวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีครับ ในตัวผมนั้น ทำหน้าที่อยู่ในฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ก็งานหลักๆที่ทำก็คือการดูแลระบบอินเทอร์เน็ต การดูแล เว็บไซต์ หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับปรินเตอร์ คอมพิวเตอร์ต่างๆ ส่วนงานในวันนี้จะขอนำเสนอที่เคยทำมา ตั้งแต่ตอนเข้ามาฝึกงานครับ ก็ งานแรกนะครับจะเป็นงาน ติดตั้งโปรแกรม ป้องกันไวรัสสำหรับสำนักงานโดยเฉพาะครับ เพื่อให้องค์กรมีความปลอดภัย ในการทำงาน จากการเข้าเว็บไซต์ต่างๆ งานที่สอง ส่วนใหญ่แล้วการทำงานก็จะมีติดตั้ง จุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตามจุดต่างๆ แต่ในที่นี้ จะเป็นการติดตั้งจุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่แผนกวิชา การบัญชีครับ ส่วนงานต่อไปเป็นการซ่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่แผนกวิชา อิเล็กทรอนิกส์ ก็เนื่องมาจาก ครูที่แผนกครับไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทำในที่นี้ก็มี เช็คสายอินเทอร์เน็ตเช็ค AP เช็คสวิตช์ว่ามีความใช้งานได้หรือเปล่ารวมถึงกระทั่งเช็คไฟ ว่าไฟนั้นปกติหรือเปล่าครับ ส่วนงานถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับการซ่อมสายไฟเบอร์ออปติกที่บ้านพักครูครับ ก็ สาเหตุที่ต้องไปซ่อมใน บ้านพักครูนี้ก็เนื่องจากมาจาก กระรอกกัดครับ กระรอกกัดสายไฟเบอร์ กระรอกกัดสายไฟเบอร์ ก็เลยต้อง ซ่อม อันนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาอะไร สามารถใช้งานได้ตามปกติ ส่วนงานถัดไปจะเป็นการติดตั้งเสาสัญญาณโทรทัศน์ที่ห้องพักครูภาษาอังกฤษครับ ก็ติดตั้ง เสาสัญญาณโทรทัศน์เนื่องจากมีโทรทัศน์มาใหม่ครับ แต่ไม่มีเสาสัญญาณ งานนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ ดึงสายเจาะปูน ติด ตั้งสายแล้วก็เข้าหัวก็ แค่นั้นครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่แผนกวิชาช่างโยธาครับ เนื่องจากว่ามี ครูที่แผนกครับแจ้งมาว่าอินเทอร์เน็ตนั้น หลุดบ่อยครับผมบางครั้งก็ไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งทางงานศูนย์ข้อมูลก็ เป็นคนรับผิดชอบงานที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตนี้อยู่แล้วครับ ครับ นี่ก็เป็นรูปการไป ตรวจเช็คอินเทอร์เน็ตครับว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่ ก็ไปแล้วก็ใช้ได้ครับใช้ได้ดีด้วย ส่วนนี้ก็เป็นการติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่ห้องงาน พัฒนาหลักสูตรครับ ซึ่งเขา ย้ายจาก ชั้น 1 ไปชั้น 2 ครับผม ก็ ในที่นี้ก็เดินสาย เจาะผนัง เข้าหัวแลน ก็เหมือนกับการติดตั้งอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ครับอีกแล้วครับผมซ่อมสายไฟเบอร์ที่หน้าแผนกวิชาช่างไฟฟ้าครับผม เนื่องจากมีรถขยะ มาเกี่ยวสายไฟเบอร์ขาดครับผม ขาดต่อหน้าต่อตา วิ่ง ขับรถผ่านต่อหน้าต่อตาแล้วก็ขาดต่อหน้าต่อตาแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา ก็เลยต้องได้มาซ่อมครับ เดี๋ยวครูเขา บ่นเอาก็ในการซ่อมครั้งนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับ เนื่องจากอากาศร้อนครับ เลยต้องเข้าร่มบ่อยๆ ไปครับเป็นการตรวจซ่อม สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่งานอาคารครับ เนื่องจาก นักการภารโรงไม่สามารถ ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ครับ ก็ไป <coughs> ซ่อม ตรวจเช็คหัวเช็คสาย เช็คสวิตช์ ต่างๆครับ เพื่อให้สามารถใช้งานได้ตามปกติครับผม สำหรับการนำเสนองานในครั้งนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ